แล้วรถยกยางมัด <laughs> มานิ่มๆเลย เป็นไงล่ะ เอาละ ได้ลาก ต้องได้ นี่ครับ นิดเดียวเองพี่ เรียบร้อย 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 <laughs> แฝนเรียบร้อย แฝนแล้วครับท่าน
ติดคู่ติดทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะ ส่วนคันส้มก็ติด
รถเขาอยู่ไหนอยู่ตรงนี้เหรอ
กำลังค่ะวิชราเนี่ยกำลังจะลงมาอยู่ข้างบน ต่อตูดกันอยู่
แล้วติดนิดเดียวเอง ครับตูดผมไม่เคยลงมาฝั่งนี้หรอก รู้มันจะทำเยอะเยอะผมเร่งส่งไปแล้ว
มาแล้ว นี่เป็นพระเอกของงานนี้
เรามีตัวช่วยแล้วครับ รถเล็กๆนี้มันก็ดีนะ ได้เปรียบเลย แฟนครับ
เรียบร้อย
อ๋อตั้งลำแล้วนะปุ๊บปุ๊บโอเค
ขวางขึ้นเลยนะ
เฮ้ยอย่านะอย่านะไอ้ขาว
เกมท้ายเลยพี่
เรียบร้อย
เดี๋ยวฝนมาด้วย ฝนมานี่ผมจอดเลย ถ้าไม่มาขากลับไม่เป็นไรไง
มาแล้วเต้แดงมาดูไลเดี๋ยวมาแล้วจะมาแล้ว
แรปเตอร์ขึ้นไม่ได้ อายเขานะ
จะพยายามสุดชีวิตครับ
สไลเดอร์อะไรมันไม่มีอะไรเกาะเลย ลดพื้นที่ ขายลูกชิ้น
ใจเย็นใจเย็นน้องขายังขึ้นไม่สุดเลย
แรปเตอร์แดงข้างหลังอะครับ เตียวลงมาเลย แซงรถแอดมาเลย
แล้วก็แดงลงมาก่อนคันโน้นเร็วเร็วเร็ว พี่ไปเลยพี่ไปเลยผมรอดูอยู่พี่ไปเลยไปเลย อะไรจะกลัวขนาดนั้น
เอา
เวลาอย่างอื่นข้างหน้าทำไมหัวมุดเข้าอย่างเดียววะ อาทิตย์ก็ยังไม่จ่ายตังค์เลยพี่ ไอ้ที่เดินเนี่ยทำใจล้วนๆทางมันแฉะทางมันแฉะ
ระวังล็อกโค้คันขาวแซงมาก่อนนะ
แล้วโค้คันขา ไปเลยรีโวไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวคิดตาม
เดี๋ยวดูรีโวนะครับ
ของแท้ต้องโลโก้โตโยต้า
มาเลยเหลือ สองนิ้วไม่โดน มาครับเลย เบาๆครับ มาครับพวงมาลัยขวานิดโอเคลายนั้นเลยมาเลยครับมาเลยมาเลยพวงมาลัยขวาอีกขวาอีก ลายนั้นน่าจะได้มาเลยมาเลยเบาๆเบาเบาเบาไปเลยมาเลยมาเลย ไปครับได้ครับไปเลยไปเลยขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาพี่ขวาขวาพวงมาลัยขวา พวงมาลัยขวาไว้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 โอเคไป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  ไปเลยไปเลยครับ ไม่ต้องขืนพวงมาลัยไม่ต้องขืนพวงมาลัยไปไป ไปเลยครับไปเลยครับ
มาแล้วง่ายจัง
ทำไมมันง่ายจังอะ
บอกแล้ว
นักอ้วนนักอ้วนถอยหลังแล้วก็แซงคันหน้าไปนู่นเลย
ครับ มาครับพวงมาลัยขวานิดโอเคลายนั้นเลยมาเลยครับมาเลยมาเลยพวงมาลัยขวาอีกขวาอีก ลายนั้นน่าจะได้มาเลยมาเลย เบาเบาเบาไปเลยมาเลยมาเลย ครับได้ครับไปเลยไปเลยขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาพี่ขวาขวาพวงมาลัยขวา ขวาไว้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 โอเคไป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  ไปเลยไปเลยครับ ไม่ต้องขืนพวงมาลัยไม่ต้องขืนพวงมาลัยไปไป ไปเลยครับไปเลยครับ มีน้ำหนัก
เข้าแล้วนี่ เนี่ยลูโลอยู่
พวงมาลัยขวาโอเคโอเคขวาไว้ขวาไว้อย่างนั้นแหละไปไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเร่งเร่งไปไป ขึ้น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 โอเคไปไป โยกหน่อยโยกซ้ายขวาหน่อยโยกซ้ายขวาหน่อย โยกซ้ายขวาหน่อยไปไปโยกไป ไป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  ไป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  รอดแล้วเอาไหลไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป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 
โอ้โหลงอะไรนี้เยอะ
อะไรมันไหล พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย
หน้าติดไหม
ไปไปไปได้เลยไปได้เลย
ไปเลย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 
มันเป็นแรปเตอร์ไง มันเลยไม่ติดอะไรเลย
โหยแน่นอนน่ะ
เดี๋ยวไม่เข้าเลย
เข็มแน่กูอย่างนี้ เข็มแน่ ฟาดท่าเนี้ยเข็มแน่
ขับสองเหรอ
โอ้ตาย
ก็ว่าทำไมมันทุลักทุเลจัง เพราะตัวรถมันหนักกว่ามา
เดี๋ยวหาข้อมูลฟังก์ชัน
เข้าบ่อยๆหน่อยเกียร์น่ะ มาเกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งนะ รถมีน้ำหนัก เดี๋ยวเรามาดูแรปเตอร์ติดนะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆ มาพี่ พวงมาลัยขวาโอเคโอเคขวาไว้ขวาไว้อย่างนั้นแหละมาไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเร่งเร่งไป ขึ้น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 โอเคไป โยกหน่อยโยกซ้ายขวาหน่อยโยกซ้ายขวาหน่อย โยกซ้ายขวาหน่อยไปไปโยกไป ไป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  ไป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  รอดแล้วเอาไหลไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อ ไปไป ไปลายเดิมไม่เป็นไรสู้สู้ พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย หน้าติดไหม ไปไปไปได้เลยไปได้เลยแรปเตอร์ไปได้เลยเร่งเร่งเร่ง มันเป็นแรปเตอร์ไง มันเลยไม่ติดอะไรเลย
โอ้ยแน่นอนนะ
มาดูแรปเตอร์อีกคันหนึ่งครับ ดูจังหวะเดินคันเร่งมือใหม่ มา <laughs> มาสู้สู้ เติมนะครับเติมคันเร่งสม่ำเสมอ มา ไปตามร่องเลยตะกี้ ป๋าเอเขาไปให้ได้แล้วครับไปตามร่องเลยไม่ติด เติมครับเติม ไปได้เลยครับไม่ต้องเปิดร่องใหม่ตามร่องมือใหม่ตามร่องอย่างเดียวครับไปไป ไปคืนพวงมาลัยซ้ายนิดครับ พวงมาลัยซ้ายครับ อีกครับ พวงมาลัยซ้ายอีกครับ มา เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มา ไปแบบตะแคงอย่างนี้แหละมา ไปไปไปเลยไปได้เลยไปได้เลย ไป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  เร่งไปเร่งไป คืนซ้ายคืนซ้ายพวงมาลัยซ้ายฟังครับซ้าย พวงมาลัยซ้ายครับ ไปไปกด ไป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  โอ้ยโหด
แรปเตอร์มันดีอย่างนี้นี่เอง
มันไม่ดีต้องเกียร์ใส่ไม่เข้าอะดิ เงี้ยเงี้ยแซวกันแซว
ไม่ได้
โอ้ ไปเรา
ไปเขาไปให้ได้แล้วครับไปตามร่องเลยไม่ติด เติมครับเติม ไปได้เลยครับไม่ต้องเปิดร่องใหม่ตามร่องมือใหม่ตามร่องอย่างเดียวครับไปไป ไปคืนพวงมาลัยซ้ายนิดครับ พวงมาลัยซ้ายครับ เอกครับ พวงมาลัยซ้ายอีกครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มา
ได้เหรอ
มาไปแบบตะแคงอย่างนี้แหละมา ไปไปเลยไปได้เลยไปได้เลย ไป
ไปเลย พวงอะไร
ไป คืนซ้ายคืนซ้ายพวงมาลัยซ้ายฟังครับซ้าย พวงมาลัยซ้ายครับ ไปไปกด ไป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 
แรปเตอร์มันดีอย่างนี้นี่เอง
มันไม่ดีต้องเกียร์ใส่ไม่เข้าเลย
เบาพี่
แล้วผมจะหลบไปไหนได้อย่างเงี้ย
ไม่ก็จ่อมาเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมจะเดินหลบข้างในไงได้วะเนี่ย
เนี่ยเบียดไปฝั่งเนี้ยเดินไปได้ มาพี่สวยตรงมา
ไปก่อนแล้วกันพี่งั้น นี่หลบผมนี่
ซ้ายนิดพี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตรง แหละไปพี่ตรงไป ตรง
จะขึ้นไหมล่ะ
เงื่อนยา
เดี๋ยวเพิ่งมาดูพี่นายขึ้นก่อนแล้วเข้าไป
ตรงอยู่ไหนยงบนเนาะ แต่ไม่โดนเลยพี่ห่างอยู่ ไม่โดนผมเล็งอยู่ แจ๋ว สวยสวย นั่นแหละ ไปไปพี่ลงล่องแล้วอีกนิดนึงตรง โอเค จบ ไปเลย
นี่รถแอดมินนะคะ
มาที่สวยตรงมาไปก่อนแล้วเนี่ย ซ้ายนิดพี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถอยถอย ถอยยาวเลยพี่ให้ลงร่อง ไปพี่เอาไป จบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละไปไปพี่ลงล่องแล้วอีกนิดนึงตรงโอเค
อ๋อ อ๋อ
ไปเลย
ชื่อฮันนี่
ตะยางไงสองมัด
อุ้ยทำไมดูสบายจุง
อะไรวะ
เรียบร้อย
พี่เน่งไปก่อนพี่เน่งไปก่อน ของผมเนี่ย
รีโว 2.8 คันนี้ป้าย Prerunner แต่จริงๆเป็น
มานัดตรงมาเลย
4x4 นะ
ตรงมาตรงมาตามลายไม่ต้องสนใจ
<laughs> เสียงดังจังจัด
มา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 ตามลายตรงมาเลยตรง ตรงมา ตรงตรงให้ลงล่องลงซ้ายโอเคอย่าลงไป ตรง
สูงกว่าไททัน สูงกว่า
ตรงตรง เบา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 เลี้ยงเขาเลี้ยงไว้ ไปไปเลี้ยงเลี้ยงไปดิอย่าหยุดเลี้ยงไป เลี้ยงไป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 
มาแล้ว
โอ้โห สุดยอด
มันกลัวที่สุดเลยนะ ไปพี่นาย
เรียบร้อย
ติดคู่ติดทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะ อุ้ยทำไมดูสบายจุง <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อ อ๋อ มันลงฝั่งซ้ายอ่ะติดล้อ
ขยับขยับหน่อยดิ
เข้าบ่อยๆหน่อยเกียร์นะ
โตก <laughs> โอ้ตาย เพราะเป็นแรปเตอร์ไงเลยตะกุยได้ เออ วาย อืม อันรถแอดมินนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามคลิปสนุกกับพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย